สวัสดีตอนเย็นเย็นครับผมเย็นที่311วันแล้วครับมาเก็บไข่กันดีกว่าครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14

48 49 50 51 52 53 54 55 56 57เาไข่หน่อยนะจ๊ะ58 59 60 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 70 เจ72สิบเอ็ดเจ7 7สิบสองเจ2 8สิบสามเจสิบสี่สป้ด 85 86 87 88 89 90 91โอเคครับผมวันนี้ได้91ฟองนะครับผมหอยมาเก็บขไข่ด้วยกันใหม่ครับพรุ่งนี้บ๊ายบายครับผม